ประวัติศาสตร์จีนราชวงศ์โจวตะวันออกตอน ตีหลอกเจ็ดหัวเมืองให้คลายวงล้อม ราชวงศ์โจวตะวันออกอยู่ในช่วงประมาณ 228 ปีก่อนพุทธกาลถึงพ.ศ. 287 หรือเรียกยุคนี้ว่ายุคตงโจวเป็นช่วงครึ่งหลังของราชวงศ์โจวของจีนโบราณ ราชวงศ์โจวตะวันออกเกิดขึ้นหลังจากที่กษัตริย์โจอิวหวังเป็นกษัตริย์องค์ที่ 12 แห่งราชวงศ์โจวตะวันตกถูกปลงพระชน ต่อมาผิงหวังโอรสของกษัตริย์โจอิวหวังได้ย้ายเมืองหลวงไปที่ลั่วหยางนับเป็นจุดเริ่มต้นของราชวงศ์โจวตะวันออก ราชวงศ์โจวตะวันออกแบ่งเป็นสองช่วงยุคชุนชิวและยุคจ้านกัว โดยมีเมืองหลวงอยู่ที่ลั่วหยางซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกของเมืองซีอานเมืองหลวงเก่าของราชวงศ์โจวตะวันตกปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์นี้คือพระเจ้าโจผิงหวังราชวงศ์นี้เป็นราชวงศ์แค่ในนามพระองค์กษัตริย์ทรงไร้พระราชอำนาจที่จะปกครองเหล่าอ๋องต่างๆได้เนื่องจากอ๋องต่างๆได้แข็งเมืองและทำสงครามแย่งชิงอำนาจกัน ในสมัยราชวงศ์โจวตะวันออกนี้เกิดการแข่งแย่งชิงอำนาจกันของเหล่าอ๋อง ยุคชุนชิวอยู่ระหว่างประมาณ 227 ปีก่อนพุทธกาลถึงพ.ศ. 90 เป็นยุคหนึ่งในราชวงศ์โจวราชวงศ์ที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์จีนนับเป็นยุคสมัยที่ได้รับการกล่าวขานอย่างมากในแง่ต่างๆเนื่องจากเป็นยุคที่นครรัฐต่างๆแต่ละรัฐรบกันด้วยกลอุบายที่แยบยลก่อให้เกิดเป็นตำนานและเรื่องเล่าขานมากมายจนถึงปัจจุบัน และเป็นต้นเรื่องที่ทำให้เกิดวรรณคดีจีนเรื่องสำคัญอีกเรื่องคือเลียดก๊ก ซึ่งถูกรวมไว้ด้วยกันกับยุคจ้านกั๋วหรือที่คุ้นเคยกันในชื่อเลียดก๊กการรบในยุคชุนชิวนั้นหลายเรื่องได้อ้างอิงในสามก๊กที่เกิดหลังจากนี้อีกนับพันปีต่อมา ในยุคชุนชิวนครรัฐต่างๆที่เคยมีอย่างมากมายในยุคราชวงศ์โจวตะวันตกก่อนหน้านั้นจนมาถึงยุคราชวงศ์โจวตะวันออกนครรัฐต่างๆเหลือเพียง140รัฐ จากการถูกผนวกรวมเป็นหนึ่งเดียวกับรัฐที่เข้มแข็งกว่ารัฐทั้ง140รัฐนี้มีรัฐที่เรียกได้ว่าเป็นรัฐขนาดใหญ่ซึ่งมีอำนาจที่แท้จริงไม่ถึง10รัฐ รัฐใหญ่เหล่านี้มีผู้ปกครองเรียกว่าอ๋องมีมเหสีเรียกว่าฮองเฮาและอัครมหาเสนาบดีเรียกว่าใจเซี่ยงแม้กษัตริย์ของราชวงศ์โจวตะวันออกยังคงอยู่ในตำแหน่งแต่ก็ต้องโอนเอียงไปตามความปรารถนาของอ๋องแต่ละรัฐ นับได้ว่ากษัตริย์ราชวงศ์โจวตะวันออกเป็นเพียงหุ่นเชิดเท่านั้น สำหรับเจ้าผู้ครองรัฐใหญ่เหล่านี้ต่างแย่งชิงกันเป็นปาอ๋อง ปาอ๋องหมายถึงเจ้าผู้ปกครองรัฐที่มีอำนาจสูงสุดสำหรับอ๋องในยุคชุนชิวที่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นปาอ๋องอย่างแท้จริงมีเพียง5คนคือฉีหวนกง เจิ้นเหวินกง ชินมู่กง ซ่งเซียงกง และฉูจวงหวาง ภายหลังจากพระเจ้าโจผิงย้ายราชธานีมาตั้งที่ลั่วหยางแล้ว ก็เสื่อมอำนาจบารมีลงเป็นลำดับ เนื่องจากดินแดนที่ปกครองนั้นเหลือเพียงเล็กน้อย ส่วนอากรที่เก็บได้จากหัวเมืองที่ขึ้นตรงก็เบาบางลง เหล่าขุนนางต่างๆก็เริ่มแข่งขันกันสะสมอำนาจ ทำสงครามแย่งชิงความเป็นใหญ่กัน จนไม่เห็นพระเศียรของพระเจ้าโจผิงอีกต่อไป พระเจ้าโจผิงทรงครองราชย์ยาวนานถึง 51 ปี จึงสวรรคตเมื่อ 177 ปีก่อนพุทธกาล จากนั้นพระราชนัดดาของพระองค์ขึ้นครองราชย์สืบต่อมา คือพระเจ้าโจหวัน พระเจ้าโจหวันทรงยกกองทัพ 18 หัวเมืองไปโดนเจิ้งจวงกง ผู้นำแคว้นเจิ้งลูบคม พ่ายแพ้ย่อยยับกลับมา ก็ยิ่งทำให้พระเกียรติยศของราชวงศ์โจตกต่ำลงอย่างหนัก พระเจ้าโจหวันครองราชย์ได้ 23 ปี ก็สวรรคตเมื่อ 154 ปีก่อนพุทธกาล จากนั้นพระราชโอรสพระเจ้าโจจวง ก็ขึ้นสืบราชบัลลังก์ต่อมา ครั้นตกมาถึงรัชกาลของพระเจ้าโจหุยอ๋อง เมื่อพระองค์ทรงครองราชสมบัติได้2 ปี ก็เกิดกบฏขึ้น นำโดยหวางจือทุย ซึ่งเป็นพระเจ้าอากับพวกขุนนางใหญ่ในเมืองหลวง ทำการขับไล่พระเจ้าโจหุยอ๋องออกไปจากพระนคร ฝ่ายเจิ้งลี่กง เจ้าเมืองเจิ้งทราบว่าเมืองหลวงเกิดจราจล ก็คิดว่าหากส่งกองทัพไปช่วยพระเจ้าโจหุยอ๋องให้ได้ราชสมบัติคืนกลับมา อาจจะเป็นความชอบอันใหญ่หลวง ว่าแล้วเจิ้งลี่กงก็ส่งทหารไปรับพระเจ้าโจหุยอ๋องให้มาประทับที่เมืองเจิ้งเป็นการชั่วคราวเป็นเวลา2 ปี ก่อนที่กองทัพเจิ้งจะยกทัพไปตีเมืองหลวงและสถาปนาพระเจ้าโจหุยอ๋องกลับไปครองเมืองตามเดิม เดิมทีพระเจ้าโจหุยอ๋องมีพระมเหสีเอกชื่อว่าเจียงฮองเฮา มีราชบุตรคนโตที่เกิดจากเจียงเฮาชื่อว่าไท่จื่อเจ้อภายหลังพอเจียงฮองเฮาสิ้นพระชนม์พระองค์ก็แต่งตั้งให้นางฮุยเฟยขึ้นดำรงตำแหน่งฮองเฮาแทนเรียกกันภายหลังว่าพระนางเฉินฮุยฮองเฮาหรือพระนางฮุยเฮาโดยพระนางฮุยเฮามีโอรสหนึ่งองค์ชื่อว่าจีไต้ภายหลังเรียกกันว่าไท่ซูไต้ พระเจ้าโจหุยอ๋องทรงหลงไหลได้ปลื้มในตัวพระนางฮุยฮองเฮามากก็ทรงคิดจะแต่งตั้งให้ไท่ซูไต้โอรสองค์รองได้ขึ้นเป็นราชทายาทแทนไท่จือเจิ้งเพียงแต่ถูกพวกขุนนางคัดค้านว่าไท่จือเจิ้งเป็นโอรสองค์โตซ้ำยังไม่มีความผิดจะปลดออกไม่ได้ ด้านไท่จือเจิ้งทรงทราบว่าพระบิดาไม่ทรงโปรดก็เกรงว่าหากอยู่ช้านานไปตำแหน่งองค์รัชทายาทและชีวิตก็จะรักษาไว้ไม่ได้จึงส่งจดหมายไปหาฉีหวนกงผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินขอให้ฉีหวนกงให้ความช่วยเหลือแก่เขา ฝ่ายฉีหวนกงได้หนังสือของไท่จือเจิ้งก็ปรึกษากับเหล่าขุนนางว่าควรทำประการใดกงซุนซิงเผิงจึงกล่าวว่า อันธรรมเนียมบ้านเมืองที่มีมาช้านานนั้น บิดาตายสมบัติทั้งปวงก็ต้องตกเป็นแก่บุตรคนโต บัดนี้ไท่จือเจิ้งขอความช่วยเหลือมาพวกเราควรยกทัพไปแสดงตนเพื่อสนับสนุนพระองค์ภายภาคหน้าเมื่อได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ไท่จือเจิ้งก็คงสำนึกบุญคุณของนายท่านไม่รู้ลืมฉีหวนกงได้ฟังดังนั้นก็เห็นด้วยจึงส่งกงซุนเซิงผิงให้เดินทางไปเฝ้าไท่จือเจิ้งอัญเชิญพระองค์เสด็จออกมานอกเมืองแล้วฉีหวนกงก็เรียกเจ้าแคว้นใหญ่ทั้ง8ได้แก่เจ้าแคว้นซ่ง เจ้าแคว้นหลู่เจ้าแคว้นเหวยเจ้าแคว้นเจิ้งเจ้าแคว้นเฉาเจ้าแคว้นสุยและเจ้าแคว้นเฉินมาเข้าเฝ้าไท่จือเจิ้งร่วมกันถือน้ำสาบานจะสนับสนุนให้พระองค์ขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปในภายภาคหน้าแล้วส่งหนังสือดังกล่าวไปถวายพระเจ้าโจหุยอ๋อง พระเจ้าโจหุยอ๋องและพระนางเฉินหุยเฮา ได้รับหนังสือจากเหล่าเจ้าเมืองทั้ง8แล้วก็ทรงขัดเคืองพระทัยหนักทรงเห็นว่าเป็นกงการอะไรของฉีหวนกงที่ระดมเหล่าเจ้าแคว้นมาเฝ้าห้อมล้อมไท่จือเจิงด้วยเล่าพระองค์จึงมีราชโองการให้ขันทีนำไปให้แก่เจิ้งเหวินกงเจ้าเมืองเจิ้งเจิ้งเหวินกงเมื่อได้รับราชโองการของพระเจ้าโจหุยอ๋องแล้วก็อ่านขึ้นมีใจความว่า บัดนี้ฉีหวนกงเจ้าแคว้นฉีบังอาจกระทำดูหมิ่นเราโดยการเรียกชุมนุมเหล่าเจ้าแคว้นและประกาศตนสนับสนุนไท่จือเจิ้งอันตัวเราก็ยังมีชีวิตอยู่เหตุใดจึงไปทำการสัตย์สาบานต่อไท่จือเจิ้งด้วยเล่า ฉีหวนกงประพฤติตนเช่นนี้เสมือนไม่เห็นเราอยู่ในสายตาเรานี่แค้นเคืองยิ่งนักตัวท่านก็เป็นเจ้าแคว้นใหญ่ควรตั้งตนเป็นผู้นำของแคว้นทั้งปวงเช่นสมัยเจิ้งจวงกงทวดของท่านต่อแต่นี้ไปท่านจงอย่าได้ไปคบค้าสมาคมกับชีหวนกงอีกเจิ้งหวนกงพออ่านจดหมายแล้วก็ถามขงซื่อขุนนางคนสนิทว่ามีพระราชโองการมาเช่นนี้เราจะทำอย่างไรดีคงซื่อกล่าวว่า เรื่องนี้เราไม่ควรยุ่งเนื่องจากชีหวนกงมีอำนาจมากหากไปทำให้ชีหวนกงไม่พอใจ เมืองเจิ้งเราคงมีภัยเป็นแน่แต่เจิ้งหวนกงตอบว่า ทรงมีรับสั่งมาแบบนี้ครั้นจะไม่ทำตามราชโองการก็เกรงพระราชอาญา เลือกทางไหนก็ไม่เป็นคุณแก่เราทั้งสิ้น เช่นนั้นพวกเราก็จะยกทัพกลับบ้านเมืองเราดีกว่าในวันรุ่งขึ้นกองทัพเจิ้งก็ยกทัพกลับโดยไม่ร่ำลาฉีหวนกงที่เชิญมา ฝ่ายฉีหวนกงเห็นเจิ้งหวนกงแอบยกทัพกลับโดยไม่ร่ำราก็โกรธยิ่งนักปรึกษากับกวนจงแล้วระดมพลอีก7หัวเมืองที่เหลือยกไปตีแคว้นเจิ้งด้านเจิ้งหวนกงทราบก็ตกใจไม่รู้จะทำอย่างไรจึงส่งทูตไปเข้าเฝ้าชูเฉินอ๋องผู้นำแคว้นฉู่ถวายบรรณาการขอเป็นเมืองขึ้นเพื่อขอความช่วยเหลือ ชูเฉินอ๋องพอทราบว่ากองทัพพันธมิตร7หัวเมืองยกทัพไปล้อมแคว้นเจิ้งก็ทรงปรึกษาขุนนางว่าจะช่วยแก้ไขอย่างไรดีโจเหวินที่ปรึกษาของชูเฉินอ๋องจึงกราบทูลว่า ศึกครั้งนี้หนักหนานัก ชีหวนกงนำเจ้าเมืองทั้ง7ไปถึงแคว้นเจิ้ง มีไพร่พลมหาศาล แม้กองทัพฉูจะยกไปช่วยก็คงยากจะสำเร็จเราต้องทำศึกพลิกแปลงจึงจะช่วยแก้ไขวงล้อมเมืองเจิ้งได้ ขอไต้อ๋องทรงมีพระบัญชาให้ส่งกองทัพไปตีเมืองเฉินเสียชีหวนกงจะคลายวงล้อมที่เมืองเจิ้งยกไปช่วยเมืองเฉินเอง ชูเฉิงอ๋องเห็นอุบายนี้ยอดเยี่ยมจึงส่งกองทัพรถศึกม้า150คันไปตีเมืองเฉินพอเฉินหวนกงทราบก็ยกทัพพันธมิตรทั้ง8ไปช่วยแคว้นเฉินทัพชูเฉิงอ๋องเห็นวงล้อมที่เมืองเจิ้งคลายแล้วก็รีบยกทัพกลับไปส่วนฉีหวนกงก็ให้พวกกองทัพหัวเมืองทั้ง7เลิกทัพและแยกย้ายกลับบ้านเมืองของตน